สบายดีพี่น้องตอนเที่ยงเด้เอเวลาฝนไม่เห็ดส่วนยังกินของประจักษ์พี่น้อง,งสบายดีเล่ะสบายดีพี่น้องไม่เห็นยงังช่วงมาขอด้วยเด้อมาแซ่บ<ม>สุกเปี้ยวเหมือนกันอีกแล้วช่วงมาข่อยพี่น้องเลยช่วงมาขอยแล้วหยุดอว่ยตัวอยูอ่แซ่บพี่น้องเลยเบิง่งเนีชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนเก็ดอะไรเก็บเขียวพี่น้องเลยมมอ้ ม่นอนพี่น้องเป็นยังไงอืมเอ้ยเอ้ยปะปะปะชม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 เปียกๆกลองกินด้วยกันพี่น้องได้น่ารักพี่น้องพี่น้องสบายดีพี่น้องเอ้ามากินสบายดีพ่อเด้นพี่น้องเด้อส่งขวดสว่านผักข้าวเมามามาพี่น้องมากินส่วนมะขอนเหมือนกันมัมาเด้อมปสูทุกคนเด้อทางไกลทางไกลมาเด้อส่วนมะขอนน้ำมันม้อนเด้อตอนเที่ยงมามามาจะไหล ส่วนมาะถึงแมพี่น้องเอ้มานสวงอยากนอนเด้อพี่น้องอืมอืมขึ้นยอดมามากินกันมยาวไนพี่น้องอืมแซมรวยไงตัวนี้หักวยญงเนาะรวยญ่เนาะงามก็ด ไปเห็หไดไ,ดไห้น่ะจิไปจวบฟังไปเห็ดไห้เห็ดสวนเสียหนยาไห้ไปนำเขาไฮนี่นกบมะเอโอ้โดูดูขีดไห้นี่ยมาตำเปลือกมัน เจ๊พี่กับมาหินไฮเนาะห็นไฮหินสวนสสสงเป็นี่แสลงมาจริงบหมืงน้แม่ลหลงในเห็นมค่อยมีบหมงเงพี่น้องเลยงเงยี่นี่โคดีแล้วบยคนมีเงเงาบุยบ้านเฮานั่นมันคิ้ดับซึมหายบเว่าเป็นเป็นบาง,งบ,างงบางง้านมีเหมืง้งาเงยแดงนะพี่น้องนี่คือบเกจีนะพี่น้อง พักระโดนเคยกินได้ตามพากกระโดนยอดพักระโดนใส่มหมดแดงหันอ้เซ็บเซ็บเป็นเด็กเละเป็นเ็กนนนมมนหน่อยมาขึ้นสมเนียงน้อเนาะเกี้เนาะเด็กหน่อยเนาะ ข้าวเห,าห็ดหอยโซนที่นี่ฟ้ามาแล้วค่ะลวงเอาละดินนะ่รก็ไเจ้าบเปลืโคพันน,นายมายูเซโน่เขาพามายูเซโน่ทหารได้ที่น,น่นะคะข้า,าวเห็นจัากงงานมัด ซื้อตะกี้นะดูตะกี้นะไปจยกได้ดินใส่ไม้เอาลูกซื้อเพื่อขูมเงินนี่ขูมเงินนี่ซื้อมัดเป็นราคาดินเหรอไหนเช้ากลับมาไม่เนาะกลิ่นคนนี่เลยพี่น้องเอ้ยกลัามันใส่น้ำนี่ พี่น้อันเสร็จลูกหนาพี่น้องมามามาพีน้อกันถักเลยได้เลิกงานเลิกยังตอนเที่ยงเลยแกต้องคิดเห็นแน่สุศรูปเลยพี่น้องเอ้ยแซ่แบจลายบะหมักรหง่ะลายคน,นมันดกประมาณมือชูเนี่ยคมุ่งอือมมีมีหม,ม,ด,มดแดงได้บะแมงแฆีงมีบะแมงแฆีง โอยขันานบุ้งแม่คุณครัวก็ยยานบุงเขาหมโบรได้ไปน้ำไม่หาตคลรมานะแม่แ <Seattle> ข้งนะคขาไม่แข้งโคโคอนะเขาคล้ายตลาดบุ้งบุ้งบุ้งอันตัวแดงๆอันตัวเป็นตัวแดงๆขันยานขันยานเลยนะฮะอือมันแดงออกแดงแดงขันยานตัวนั้นมันเป็นบุกเขียวซะย่านบุ้งวันจีกินจะไปดูบุ้งหาน เราเห็นหลายใบมันแข่งแต่การเอากลางคืนเราเห็นว่าโอ้ต้นนี้มันแข่งหลายวนไปเอากลางคืนก่นอ,อนเสร็จให้าเงาะสั่นลงตกยังเอามันบระดดบินได้นนะก,กลาง,งคืนนะขบวนตกมันกระโดดบินกลางเวรละแม่มีแข่งนะแล้วก็เออขั้นกลางเวรฝนตกลิ่นก็นไปเอาก็ได้มันกบบระโดดบินไปใช้ พลพนตกลินนะไปสั่นเอาตอนตอนพลโต,นตขนลดก็ได้เป็นแขงแข่งแระเทศได้ควายตลาดสิบหาตตัวสิว 10, บพันบวกสุกบ้างไหมเศร้าหาตตัวสิบพันขันตัวเขกี้ยบลนอมงอันตลายเนี่ยตัวละพันิบตหาพลันบุกตาอื่นยันขายยาบุกตาอื่น ภายในเนาะขอกินน้ำเลยเฮาบขอบุอื่นได้อื่นได้เฮาวขออย่างถ่าย,ยงานบรรยากาศมันก้อนตก้อนอื่นก่อนนะไรขึ้นแดดขึ้นแดดเด้เอเผ็ดเอออยากกินสมนมาเด้อส้ม้อ เฮ็ดเสื้อหมาขอให้กินแน่แม่เอ้ยันเลยอยากกินหมาค้องานสลีกับยาเด้อกินนมพิลาเนี่ยฉันเลยอยากกินหมาข้อีแม่เฮ็ดให้กินแน่เฮ็ดเด้เด้อันนี้มากินแม่บินมาแต่แม่กาบเป็นตั้งจบพี่น้องวิโดโควิดก่อนมาหาแม่แม่ใชเฮ็ดให้กินยากนะโต๊ะทงด้งอีกเลยพ่นในแม่สีมัธยมปลายตั้งสวรรค์กับตกะไป จะไดันยาตัผสมนั่นเอาเอาชานมานมแล้วแกะชานเลยได้ชานแบบจะมันย h ว o n h à แค่ n h ว่ะเดี๋ยวนี้เล่นแบบเ็ดแบบนี้เลเสไงอันฝรั่งเนี้กินเนาะ จะม,ม่บายอะไรองวายวายเอดเพดผิดหวานๆสมๆน้ำหน้ากับปลอ่อยงวนเนะเต็มน้าบ้างก็จะงูจะเล็กจะงน้หน้านบอกขังงหูหัวไว้กับมุดขเขา มหมเงคับกินเหมมันยังทายสบาย มักต้องเห็นอยู่ตลาดน้อยต้องบางใหญ่ต้องดงฮะเขาเอามาวางขายครับคือมือมามือหนาครับคือมาใบสามขีดต้องดงหนอนบางใหญ่เมื่อนเมื่อแต่เบาส่วนหนาเมื่อได้ยังเขาเอามาขายอยู่เลยเห็นเขาขายอยู่ปะอืมดังเป็นซื้อไว้เนาะเม็ดโอยก็ขายอ่ะมีจักปวนขาย ซื้อไว้หาพันเอาไาอาออว้ตำกิมอื่นตำหมูตองเห็นกับปูก็จะแกะเรียบร้อยแหมดเสานะตำใสก่กระปูใส่ผักขันยงงจะหู้จะไปป่าไปทำห้องฉันวันเราเขาป่าแล้วแม่ไปป่ากันกับบักลาย ันไปต้นน้องบวกควยแยยะยะๆๆม่แต่ยิ่งหัวปยาเขาเปิดเบินมันแต่นุกันเออกับเขาน้ำกันดงไเขาไปไปตัวเขาลงมีเหมืนมป่าบิสานี่ป่าบิา๊กนี่ตัวกันนเล็กแม่กดนเล็กเ,เขามาเนย อาคลองนี oh, ้ของมันนาคลิปนี k k <c oughs> ้ไ <hatten> ป็ม้อนนาไปติดกันเด้อแล้วตามคลิปนาเด้อเฮื่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซ่องบ่าวบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อเม่ม่อนก็พิษไปเห็ดไดๆบัดพิษบัดลาดบัดจืดนะพี่น้องเ้าอย่าจืดต่องตัวเองเอาคลิปนี้ก็สิบายพี่น้องเด้อบ๊ายบายเบาพิษไปเมื่อวานมื่อเสาร์นี่ก็ได้